แกงกะหรี่ทั่วไปเป็นของที่มีส่วนผสมหัวหอมแครอทขิง celery แอปเปิลที่บดเป็นฝอยของที่คู่จนหอมนอกจากนี้ก็มีหัวมิ้น coriander turmeric พริกแดงกรุงแล้วสีน้ำเงินเรบิงกระบะอะไรอีกยายารวมกันทั้งหมดสามสิบกว่าชนิด
โอ้โห เนี่ยนะเออ
เอาเอา เอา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 
นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นของแก๊งเรา
งานประชุมครั้งนี้มันจะดูเครียดไป ไม่มีน้องๆหรือว่าผู้หญิง มาเซอร์ไพรส์บ้างเลย
ถ้าพี่ใหญ่ต้องการแล้วก็รอสักครู่ขออภัยที่ขาดตกบกพร่อง
เอาผู้หญิงมา
อาเต็ง
ครับนาย
จัดมา
ได้ครับ
ตามกฎหมายบ้านเมือง ตัดสินประหารชีวิตเจ้า เจ้าหน้าที่ครับ เครื่องประหารหัวเสือ
โทษนะเดี๋ยวนะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์เขาอะเป็นผู้เฒ่าเตา ไม่เกี่ยวกับมึงเลย
ไอ้นี่มันเสี่ยวเออ
เออ
ไม่ใช่ผมอ่ะ
ยาแต่เท้าเปล่าแต่เท้าเปล่าไว้ชีวิตด้วย ก็ผิดไปแล้วแต่เท้าเปล่าไว้ชีวิตด้วย
เปิดเครื่องประหาร
ช่วยด้วยไว้ชีวิตด้วยแต่เท้าก็ผิดไปแล้วไว้ชีวิตด้วย
ประหาร
เย้